และแล้วก็มาถึงการแลกเปลี่ยนครั้งที่ 1สำหรับโปรเจกต์คลิปหนีบกระดาษสีแดง 1 อัน แลกสิ่งของ 20 ทอด จะได้เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้คลิปหนีบกระดาษสีแดงมาแล้วนะครับ จากมีผู้ที่มาบริจาคให้นะครับ ก็คือคุณตุ๊กตานะครับ คุณตุ๊กตาโคราชมาร์เก็ตติ้งเป็นผู้บริจาคมา ผมก็เอามาแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะมาทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ที่อย่างที่บอกไปแล้วว่าจะทำยังไงนะครับ ไอคลิปเนี้ย ถ้า มีคนแลกออกไป แล้วก็ จะไม่มีใครรู้หรอกว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคลิปหนีบกระดาษสีแดงมันก็เหมือนกันทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อันไหนก็ตามนะครับ แต่ทีนี้ผมจะทำให้มัน มีอันเดียวในโลกนะครับ คลิปอันนี้เป็นของจริงนะครับ ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เขายินดีที่จะออกใบ certificate ให้นะครับ ว่า คลิปนี้เป็นของที่ทำในโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ ท่านเป็น ระดับประเทศนะครับ ก็ไต่เต้ามาจากอธิบดีกรมสรรพสามิตขึ้นมาเป็นรองโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ จนปัจจุบันท่านเป็นนั่งอยู่ที่ ประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ท่านพร้อมที่จะเซ็นชื่อให้นะครับ เพราะว่า มันจะได้มี certificate แล้วออกเลขออก serial number ให้ด้วยนะครับ ว่ามีใบเดียวเท่านั้น certificate นี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือลายเซ็นของท่านนะครับ ท่านลวรนแสงสนิทนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่า certificate ที่ท่านให้มาท่านออก serial number ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้ครับ <laughs> นะครับ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โอกาสที่ ใครจะมาปลอมเนี่ย ก็จะยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยครับ ผมก็มีสลากใบนี้นะครับ ใบเดียวกันที่ผมโชว์ในหน้าจอนี้นะครับ ก็มี serial number นะครับ ก็คือ 707814 ก็มีใบเดียวนะครับ เพราะว่า 707814 นี้ประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับ งวดที่ 9 ชุดที่ 29 นะครับ ก็มีบาร์โค้ด เลขที่ เท่านี้นะครับ ตุ๊ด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 นะครับ พร้อมลายเซ็นของท่านนะครับ ละวรนแสงสนิทนะครับ ชื่อท่านอ่านยากนะครับ ละวรนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีคลิป หนีบกระดาษอันนี้นะครับ คลิปหนีบกระดาษอันนี้ บวกกับ สลากกินแบ่งรัฐบาล หมายเลขนี้ serial number นี้ที่อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ มาตามดูได้นะครับ ก็จะเป็นของแท้แน่นอน มีชิ้นเดียวในโลกนี้เท่านั้นนะครับ ผมก็ใส่เข้ามาในซองนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษสีแดง อยู่คู่กับ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฉบับนี้นะครับ serial number นี้นะครับนี้ของแท้แน่นอนและมีชิ้นเดียวในโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเอามา แลกเปลี่ยนต่อตามโปรเจกต์เลยนะครับว่า ใครสนใจจะแลกคลิปหนีบกระดาษสีแดงของผมอันนี้ กับสิ่งของที่ท่านมีนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมูลค่ามากกว่านะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจนะครับ ก็ โพสต์มาได้ใต้โพสต์ ที่ท่านเห็นดูวิดีโอนี้อยู่เลยว่าท่านจะเอาอะไรมาแลกนะครับ มูลค่ามันเท่าไหร่ ก็ลองไป search Google ดูก็ได้ว่าท่านจะเอาอะไรมาแลกนั้น มันมูลค่าประมาณเท่าไหร่ ผมจะได้ประมาณมูลค่าว่าน่าแลกไหมนะครับ แล้วก็จะดูว่ามีใครที่มีเอาของที่มีมูลค่ามากกว่ามาแลกนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมก็จะดูว่า เหมาะสมแล้ว ผมก็จะแลก เปลี่ยนกับคนที่ มีสินค้ามีของนะไม่ใช่สินค้ามีของมาแลกที่มูลค่ามากที่สุดกับคนนั้นนะครับ ท่านก็จะได้คลิปหนีบกระดาษสีแดงพร้อม serial number นะครับ certificate อันนี้ไปถือครอบครองไว้นะครับ แล้วก็ มูลค่าของคลิปนี้มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากจบโปรเจกต์นี้ ผมก็จะถ้าท่านอยากประมูล ผมก็จะเอาออกประมูลนะครับ เพราะว่ามันมีชิ้นเดียวในโลกนะครับ นักสะสมของที่แปลกๆของมีชิ้นเดียวในโลก เขาเต็มใจอยากสะสมกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็จะ จัดประมูล นะครับ เดี๋ยวค่อยๆประมูลไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะราคาประมูลเริ่มต้นเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นเท่ากับสิ่งที่ผมแลกมานะครับ อย่างเช่นคลิปหนีบกระดาษอันนี้ ผมอาจจะไปแลก โทรศัพท์มือถือ iPhone เก่าที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วก็ได้มูลค่า ณเวลานี้เราไป search Google ดูในตลาดราคาเท่าไหร่ มันก็จะเป็นมูลค่าเท่านั้นที่ท่านได้ไป วันที่จัดประมูลขึ้นมา ผมก็จะสตาร์ทราคาประมูลเริ่มต้นกับ มูลค่าของสินค้าที่แลกมันมานะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับ สนุกไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อจะไปเจอคนที่อยากจะเอาอะไรมาแลกนะครับ สุดท้ายแล้วคลิปหนีบกระดาษสีแดง 1 อันอันนี้นะครับ จะไปแลก เนี่ยครับไปได้บ้านหรือเปล่า หรือจะได้แค่โทรศัพท์ หรือจะได้รถยนต์นะครับ ผมยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วครั้งที่ 20 มันจะไปจบที่ของอะไรนะครับ เรามาตามดูกันนะครับ ใครตอนนี้อยากเอาอะไรมาแลกเอามาแลกได้เลยนะครับ โอเคครับ